สวัสดีลูกค้า ISUZU นครหลวงสาขาธัญบุรีนะคะ วันนี้นะคะเรามาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ กับ Isuzu Model 2022 นะคะ จะเป็นรุ่นอะไรกันนั้นก็คือรุ่น 4 ประตู 1.9Z นะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวเราเริ่มชมจากภายในกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องโดยสารนะคะของตัว 4 ประตูเกรด Z รุ่นมาตรฐานหรือที่เรียกกันว่า รุ่นตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ นี่มีแอร์หลังมาแล้วนะคะ ถ้าเป็นในรุ่นเกรด Z นะคะ แต่ถ้าเป็น LDA เนี่ยจะยังไม่มีแอร์หลังนะ เรามาต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหน้านะคะ เห็นนั่นไหมเอ่ยแผงประตูค่ะ แผงประตูจะเป็นหุ้มด้วยหนังนะคะ เย็บเดินได้สีเทานะคะ นี่ไล่กันมาเลยจ้าตรงกรอบแอร์นะคะ ก็จะมีเป็นโครเมียมตัดนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ ขนาด 7 นิ้วนะคะ แล้วก็ตรงปุ่มปรับแอร์นะคะ ตรงนี้สังเกตง่ายๆนะคะ ตัว LDA เนี่ยจะไม่มีโครเมียมตรงรอบวงกลม แต่เป็นพลาสติกนะคะ แต่ว่าเป็นตัว Z เนี่ยก็คือจะโดดเด่นขึ้นมาเป็นโครเมียมนะคะส่วนช่องเกียร์นะคะ ก็จะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะคะ หัวเกียร์ก็จะเป็นโครเมียมแตะให้ชัดนิดนึงนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะช่องต่อ USB และช่องต่อ AUX แล้วก็สายที่ชาร์จแบตนะคะ พวงมาลัยตัว Z เกรด Z นะคะ จะหุ้มด้วยหนังนะคะ แล้วก็เย็บด้วยด้ายสีเทานะคะ และตัว Z นะคะ ที่เพิ่มขึ้นมาจากตัว LDA นะคะ ปกติตัว LDA เนี่ยจะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็รับโทรศัพท์บนพวงมาลัย ด้านซ้ายอยู่แล้วนะคะ แต่เกรด Z เนี่ยจะเพิ่มตัวระบบล็อกความเร็วนะคะ เป็นตัวควบคุมความเร็วนะคะ ที่ฝั่งขวาของพวงมาลัยหรือที่เรียกกันว่า Cruise Control นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ ยังปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีตัวพับไฟฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีตัว ESC และ TCS นะคะ เป็นตัวป้องกันการลื่นไถลแล้วก็ควบคุมการทรงตัวนะคะ ในตัวเกรด Z ก็มีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนกุญแจนี่เลยจ้า จะเป็นกุญแจรีโมทพร้อมสัญญาณกันขโมยแบบมี Immobilizer นะคะ เห็นชิปไหมคะ ชิปเนี่ยแผ่นเหล็กอันนี้ค่ะ ก็คือเป็นรหัสของรถของเรานะคะ รหัสกุญแจของรถของเรานะคะ ก็คือตัวที่มี Immobilizer เนี่ยจำง่ายๆเลยถ้ามีคนขโมยกุญแจไปเนี่ย ไปปั๊มมานะคะ ไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะคะ นี่จ้า ด้านหน้าทรงพลังนะคะ ตัวเกรด Z นะคะ ตัวเตี้ย สีเทาโอเปกนะคะ สีเทาตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟ daylight ไฟตัดหมอกกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ก็เหมือนกับเกรด LDA เลย แต่เกรด LDA จะไม่มีสีนี้นะคะ เกรด LDA จะมีแค่สีบรอนซ์เงิน สีขาวแล้วก็สีดำ ส่วนล้อแม็กนะคะ ถ้าเกรด LDA เนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบ 16 แต่ว่าจะไม่ใช่สี two-tone แบบนี้ จะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีเงาดีสีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเกรด Z นะคะ จะเป็นล้อแม็กแบบนี้นะคะ เป็นขอบ 16 นะคะ แต่ว่าเป็น two-tone แล้วก็ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เหมือนกันเลยกับเกรด LDA นะคะ มือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ เหมือนกันกับเกรด LDA เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีโลโก้เกรด Z บ่งบอกชัดเจนเลยนะคะ ว่ารุ่นนี้เป็นเกรด Z นะคะ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ขอบรมดำนะคะ กันชนท้ายมีมากับตัวรถแล้วนะคะ แล้วก็มือจับหลังนะคะ จะ built-in กล้อง มีกล้องมองหลังมาที่เบ้ามือจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามที่ปรึกษาการขาย ISUZU นครหลวงสาขา